สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่ที่ Imperial ลาดพร้าวนะครับผมเป็นงานมอบรักแด่แม่นะครับผมลูกๆทุกคนครับลูกๆทุกคน ไม่ใช่สิแม่ๆทุกคน อันนี้ถึงจะถูก สวัสดีแม่ๆทุกคนนะครับผมก็ใกล้ถึงวันแม่แล้ว 12 สิงหานี้นะครับคุณอยากทำอะไรเพื่อลูก เพื่อแม่ เพื่อแม่สิคุณอยากทำอะไรเพื่อแม่ไหมนะครับผมถ้าอยากทำไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะวันแม่ทำได้ทุกวันนะครับผมอย่างผมเนี่ยคิดอยู่เลยว่าจะทำยังไงให้มอบความสุขให้แม่แม่ทุกคนไม่หมดนะครับเพราะว่าแม่ผมเยอะเหลือเกินนะครับผมอ่ะวันนี้ก็มีเพลงมาฝากหลายเพลงเลยเพลงเมื่อสักครู่นี้ครับชื่อเพลงว่าหนึ่งในพันล้านนะครับเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าบ่งบอกถึงความรักถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เจอความรักอะไรครับหัวเราะอะไรแม่ยกแม่ทุนหัวผม12 สิงหาไม่ใช่วันแม่ทุนหัวครับ เป็นวันแม่ที่กำเนิดเรามานะครับผมต้องคิดที่ดีนิดนึงนะอ่ะเพลงต่อไปดีกว่าเพลงนี้นะครับผมมอบให้กับความรักนี่พูดถึงความรักที่มีต่อแม่เหมือนกันอันนี้เนี่ยเปรียบได้กับความรักที่ยิ่งใหญ่ยาวนานถึงแม้ว่าวันนี้นะครับผมจะอายุ 20 กว่าแล้วก็ตาม 22 แล้วนะครับแต่ว่าความรักอ้าวนี่ไงพอพูดความจริงก็ไม่เชื่อไงถึงแม้ผมจะอายุ 22 ก็ตามแต่แม่เนี่ยนะครับผมก็ยังคงรักผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเหมือนกับเพลงเพลงนี้รักแท้ถูกต้องครับด้านบนสวัสดีนะครับร้องตามก็ได้ช่วยกันร้องนะเพลงนี้ดังมากๆ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไปสิ่งหนึ่งในใจยังไงก็ไม่เปลี่ยนก็คือความรักที่มีต่อเธอจะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลามากยิ่งกว่าอะไรต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกันนำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราที่คู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรพร้อมกันต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานแค่ไหนรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย
ขอบคุณครับ รักแท้อยู่เหนือกาลเวลานะครับผม สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เดินช้อปปิ้งกันอยู่ด้วยนะครับผมก็ใครไม่เคยเห็นคนหล่อเดินมาดูได้นะครับผม ขอบคุณที่เห็นด้วยครับขอบคุณที่เห็นด้วยนะฮะ ครับ น้องกัน นะครับ ก็ ดีใจครับ